ราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกลับมาพบกับผังสองคู่หูครับผม
โอ้ที่เหลือกูพูดเอง วันนี้เอาชีวิตรอดต่อ EP 2ครับกับเพื่อน แก้เซ็งอีกแล้วนะครับ
แกเซ็ง
แก้เซ็งครับ แก้เซ็ง
มั นพูดแล้วมัน
ป่ะ เปิด บริบูรณ์เปิดเลยคำสั่งเทพเจ้าสุด คำพูดไอ้ฟิวทำแม่ง เอ้า ตรงนี้หายไปไหนวะฟิว จำได้มันมีรูปิดตรงนี้อยู่
Hey you, what's the man?
ขอปิดก่อน
ไปทำไม
โหเดี๋ยวก็โดน
เครื่องผมแรกมาก
ช่างแม่งเทิง
ชื่อหนูดิ
โอ้โหแหลกจริงว่ะ โอ้โห
ปากกาโห ปากกาโหไม่ยังยิงได้
ไม่ต้องมายุ่งเลย
ไม่ต้องมาเค้นฉันพูดจริงๆ
แหลกจริง
เจอมีเสน่ห์
ห้ามเกิน10 นาทีนะ เฮ้ยอย่า อุ้ยพี่ผมมีขอหาเรื่องมัน อุ้ยอย่าหากูอย่า
โอ้โห
โอ้ยฟิว
แทนสองกู คุยทอก
นี่ฟิวกูเจอตัวอะไรไม่รู้ตรงนั้น
โอ้โห โอ้ทุกทางเด็ก มีแต่ไฟลุกลาม
โอ้
ไปหา
ยิงแม่งเลย
ไอ้กล้องระวัง
อะไร
มึงมาหลบเลยมึงมาหลบเลยปากกาโฮ
อะไรวะ เอาปลาโฮบ
เดี๋ยวปากกาโฮสัตว์หน้ามึงหล่นเลย
โหร่วงไอ้แค่ฟิวก็ปิวแล้ว ตอนนี้กูไม่กล้ากลับเลยว่ะ ฟิววิ่งเว้ยวิ่งวิ่งกูไปแล้วน่ะ โว้ยตัวไฟด้วย
โอ้โห วิกซมี่ไอตัวไฟยิงมึงอะกล้อง กูต้องหา
ทำไมไม่เห็นมี Wither Skeleton มาเลยวะ โอ้โหตัวไฟ
กูเรียกว่าสัก
ไปฟิวพาเราไปหาเรื่องตัวนั้นหน่อย
นะ
ไฟอ่ะ
แป๊บนึงดิกูแหลกมาก
ไม่ต้องกูกัดอันเอง เพราะมึงแหลกอยู่ โอ้ยอย่ายิงมาทางนี้
มันปากกาห้องใส่มึงร่วง
ล่วงครับล่วง เดี๋ยวเจอกู มึงไม่รู้แล้วกูเล่นกับใคร เล่นกับกล้อง
มาหาเรื่องมิกซ์มิแม่งเลย
เฮ้ยอย่าไม่นะ
กระจอกพวกเนี้ย
มึงแหลกอยู่ โอ้ย ไม่สบายตัวโอ้ยฟิวเอาเร็วเข้าแอบเร็ว
โอ้ย ไอ้กล้องกูอยู่ไหนวะ
อะไร ออก โดนอะไรวะ
ขอโทษนะครับท่านผู้ชม
สับ
สต็อปกันนะ
กูร้องเลย
กลับมาพบอีกครั้ง What the fuck
โอ้ยเกือบตายเพื่อ What the สวัสดีเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนโอ้สวัสดีเพื่อน อุ้ย
ตีทีหนึ่งตีทีหนึ่ง
หาเอ้ย
ก็มาลูกธนูมาให้กูมึงดิ
โอ้ยนี่ไงปากกะโฮ มันเห็นกูแล้ว ฟิวอย่ามามันมาแล้ว นี่ยิงแม่งเลย
กระโหกระโปก
ยิงแม่ง เอาธนูยิงแม่ง
ปากกระโหกระโปกไม่มี
เดี๋ยวโอ้
โอ้
ไปแล้วโอ้ยชนะครับ
เย็ด ปากกระโหมาอีกแล้วกูจะขำให้ดูเลย
ไปแล้วลงลงลงฟิวลง ลงใต้ถุน ไปลง เดี๋ยวก็มาอีกแล้ว มองก็เห็นทางว่ะ ทางลงวะ ทางลงอยู่ไหนวะ อ๋อเจอแล้ว โอ้โหกว่าจะเห็นทางลงได้ ฟิววิ่งไหนอะ โอ้ไปฟิวกลับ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 
กลับไปอ่ะ
กูกลับอยู่ที่เดิมไปไปกูไม่ไปเอ้าทางผิด
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
มันมีซอมบี้เว้ย
โอ้ยมีตรงนี้มาทำไมมาทำไมเฮ้ยมัน
เฮ้ย
คาดิคาดิคา
เฮ้ย มึงวิ่งตาม
หรอ
เฮ้ยเออ
กูทำอะไรมันวะ
เอ้ย
กี่นาทีแล้ววะ4 นาทีแล้ว คุณผู้ชมครับ ขออีกประมาณ7 นาที อะไร
ประมาณอีก7 นาที
เออ
ก็
ไม่ใช่
10 กว่า
ไม่ใช่มันไม่ใช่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  อีก3 นาทีอ่ะก็บวกเป็น7ไง เฮ้ยกลับมาโอ้อยู่ไกลปิดดิฟิลเก็บอย่างเลย กลับบ้านก่อน เสียง เฮ้ยไม่ใช่มา ไปเลย
โทษนะครับท่านผู้ชมผม กุราปักโฮตายเนี่ย
รอปักกลับบ้านฟิล
โอ้
โอ้ยรอด้วยฟิวรอจ้ะอุ้ยเกือบตก ฟิวเกือบตกไว้กันเนี่ย วิ่งไว้ฟิววิ่ง โอ้ยห่าแม่งก็วิ่งยากจังเลย
โอ้โหดูทาง ดูทาง
โดนยิงไหนวะ
โอ้โหโอ้โห
อ๋อนี่มันเขาโคตรอย่างนี้เหรอวะ
มีชุดกระผมพังครับ
หมวกพัง
รู้ได้ไง
เห็นหมวกมันหายไป ไปฟิวกลับ ครับชมครับ หมดสนุกกันจริงเลยโอ้ยกลับอันตรายใครเข้าต้องมีการตายกัน
มา
ไม่ตีมึงหรอก นี่คือบ้านของผมแนะนำก่อนบ้านก่อน
เฮ้ยยูอันนี้คือบ้านผม ผมไม่ได้โกง ฟาร์มอ้อยอะ
เล่นมาตั้ง 1,000 ปีแล้ว โหยฟิวมันหวับได้ด้วย
เอ้ย
ยอดเลย <laughs>
เจ้าบริบทสไตล์อังกฤษ
เอ้ยอย่าเพิ่ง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 
แหม
ก่อนนะงั้นคลิปนี้เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง มึงหันมาแนะนำ มึงพูดนั้นคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ ขอลาไปก่อนท่านผู้ชมแนะนำมันโซ่
เฮ้ยยูหัวสวะ
โอ้ยจบแค่นี้แหละ พอแล้ว
บายบายจุ๊บ
อยู่
จุ๊บ.